อ่าคราวนี้เรามาดูนะครับว่าข้อหนึ่งเนี่ยพอยินดีเกิดขึ้นพอเราตามรู้ปุ๊บทำความรู้เลยว่าไม่ใช่เรา ถามนิดนึงว่าภชโตเมื่อเมื่อกี้นะถ้าเรายินดีพระอาจารย์เห็นด้วยกับเราไหม เห็นไหม ไม่เห็นแสดงว่าเราถอยมาก้าวหนึ่ง ถ้าเราเชื่ออาตมา ว่าพระอาจารย์ไม่เห็นด้วยกับความยินดีของเราตรงนี้พอเราถอยมาปุ๊บเราก็พิจารณาได้ว่าความยินดีไม่ใช่เรามันเป็นเหตุปัจจัยที่ เกิดขึ้นมาด้วยอาศัยอารมณ์ก็คือโลกธรรมฝ่ายดีสอง โลกธรรมฝ่ายดีที่ได้รับไม่เกี่ยวกับความอยากที่บอกไปแล้วนะ มาจากบุญเก่าและการกระทำในปัจจุบันคือฉันทะตัณหาจึงไม่ใช่เหตุแห่งความสุขปฏิเสธตัณหาเลย ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งสุข แต่อาตมาหรือพระพุทธองค์บอกว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เราโจทย์ในตรงนี้เลยนะครับ อันที่สาม แต่ตัณหานะครับเป็นเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมอันนี้เราพอเราบอกว่าตัณหาไม่ใช่เหตุแห่งสุขแล้วเราบอกอีกว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะโลกธรรมฝ่ายดีที่เป็นกุศลวิบากที่ตัณหายินดีพอใจนั้นมี น้อยในสังสารวัฏคือถ้าอะไรที่มันมีน้อยอ่ะ แล้วเราไปยึดในสิ่งที่มันมีน้อยเราจะทุกข์ไหม ทุกข์เพราะว่ามันจะอยู่แป๊บเดียวแล้วมันจะจากไปเป็นอื่นไปดังนั้นเราเลยจะต้องเอาความรู้ในองค์ความรู้มาว่า โลกธรรมฝ่ายดีหรือสุขและโสมนัส ในสังสารวัฏหรือสุคติในสงในสังสารวัฏมีมากหรือมีน้อย มีน้อยสิ่งที่มีมากก็คือทุคติหรืออบายดังนั้นโลกธรรมเหมือนกันโลกธรรมฝ่ายดีมี น้อยแต่ที่เรารู้สึกว่ามันพอๆกันเพราะ คติสมบัติกั้นเอาไว้ เอาดีกับไม่ดีพอๆกันถ้าเป็นสวรรค์ ดีเยอะกว่าถ้าเป็นพรหม ดีมากเลยกั้นหมดเลยนะคติกั้นไว้แต่เมื่อไหร่คติวิบัติไปอยู่ไหน อบาย จึงกลูเข้ามาแบบไม่มีระหว่างขั้นเลยนะในนรกอ่ะ ไม่มีสุขเลยนะทุกๆขณะเป็นทุกขเวทนาดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้อาตมาเลยบอกว่าอย่า ดีใจหรืออย่าหยามใจสำหรับสิ่งที่เราสำเร็จในชาตินี้ มันแค่ชั่วคราวอีกไม่นาน ไม่ใช่แบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเราจะ อยู่ในวังเวียนที่เป็นวัฏฏะแบบนี้อยู่นะครับจึงทำให้ความรู้ที่สามก็คือแต่ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะ โลกธรรมฝ่ายดีที่เป็นกุศลวิบากที่เราศึกษามา ที่ตัณหายินดีพอใจมีน้อยในสังสารวัฏอารมณ์ที่ดีจึงเป็นเพียงเหยื่อล่อ ตัณหาเท่านั้น แต่เหยื่อล่อบัณฑิตไม่ได้ล่อศรัทธาไม่ได้เพราะศรัทธาจะรู้ว่า กลัวอะไร กลัวกาม เนี่ยที่บอกว่ายินดีที่กลัวอะไรเอ่ยกลัวกามว่ากามนั้นเป็น เหยื่อเพราะมีน้อย เหยื่อตรงนี้เป็นแค่ศรัทธาแต่ถ้าเป็นปัญญาเห็นว่าเป็นโทษจึงมีการหวั่นไหวการเห็นการได้ยินนะครับข้อสี่ ดังนั้น อ่า แต่มาลงท้ายให้เราทำความรู้อีกว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้วในชาตินี้หมายความว่าอย่าไปฟูเลยกับความสำเร็จ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วบอกตัวเองเลยเพราะว่ามันมีน้อยนะครับดังนั้นทำความรู้สี่อย่างเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่าสี่อย่างนี้ทำความรู้อย่างไรนะครับ ดังนั้นมีสามหรือสี่ เหรออ่าแสดงว่า อ๋อแสดงว่ามีสองเวอร์ชัน สี่หรือสาม อ่าโอเคเอาคนที่สามก็เติมข้อสี่ไป อ่าใครสามเติมสี่ตามข้อสี่ไปเอ๊ะมันขาดข้อไหนไปเอ่ย ขาดข้อสี่นะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วอ่าเติมเข้าไปสั้นๆอ่าได้แค่นี้ไม่พอ อะไรนะ อ่าดังดังนั้นได้แค่นี้ก็ดีแล้ววงเล็บในชาตินี้ อ่ามาดู การตามรู้ความยินร้าย ถามว่าในชีวิตประจำวันยินดีร้ายอะไรเกิดมากกว่า ฮะ แล้วแต่คนแล้วกันนะแล้วแต่วิบากของคน บางครั้งเรายินละอาตมาบอกแบบนี้นะยินร้ายเราอย่าคิดว่ามันต้องมาก แค่เวลาที่แดดเข้าตาแล้วเราหยีตานี่ยินร้ายยัง ให้รู้ว่ายินร้ายคือการผลักอารมณ์ยินดีคือการดึงอารมณ์แม้ว่าน้อย ถ้าเราละเอียดเราจะจับได้ละเอียดว่าฉันยินร้ายละ นึกออกไหมเอ่ยนะคือแค่เราฟังเขาคุยกันปุ๊บเนี่ย เรายินร้ายแล้วนะ แต่นั้นคำว่ายินร้ายบางครั้งเนี่ยมันเป็นปฏิฆะแม้ว่าไม่มีคำพูด ดังนั้นการเพ่งโทษอาตมาก็เลยให้จับว่าถ้ามีคำพูดมาให้ไปใส่ว่าเพ่งโทษ แต่ถ้ารู้สึกว่าปฏิฆะกับความพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่คำพูดยังไม่ออกให้มาใส่ความยินร้ายซะ แต่ว่าไม่ถือว่าเพ่งโทษเพราะว่า เพราะว่าเพ่งโทษของเราเป็นกากบาทโดยส่วนใหญ่เพราะอะไรเอ่ยไม่เคยได้สักวันหนึ่งเลย เพ่งโทษทุกวัน แต่อาตมาเลยบอกว่าฝึกถ้าเผื่อว่าขุ่นเนี่ยลองดูซิว่ามันมีคำหรือยัง ถ้าไม่มีคำรอด อะไรแบบนี้มันจะได้พัฒนาไงนึกออกไหมเอ่ยนะ แต่ความไม่ให้ขุ่นเนี่ย มันได้ไหม เพราะเรามีอะไร ปฏิฆานุสัยอารมณ์ที่ไม่ดีมันต้องขุ่นก่อน แต่ขุ่นแล้วตามรู้และทำความรู้เป็นเรื่องพุทธะ นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูว่า ให้ตามเห็นว่าความยินร้ายก็ไม่ใช่เราเหมือนกันเหมือนข้อหนึ่งเลยเกิดจากเหตุปัจจัยคืออนุสัยเมื่อรับอารมณ์ไม่ดีปฏิฆานุสัยจึงเกิดขึ้น นะครับและให้เห็นว่าเป็นปัจจัยอย่าเอากิเลสเป็นเรา อย่าเป็นก้อนเดียวและรู้สึกว่ารักตัวเองว่าไม่อยากมีกิเลส อันนี้เอาใหม่ ใครก็ตามแต่ที่กิเลสเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ให้เราเอาความรู้ปัจจุบันเข้าไปจับเลย หรือจะเล่าให้อาตมาฟังก็ได้เพื่อตัดสันตติ และให้เห็นว่า เราไม่ อายพ่อเด็กคนนั้น และอาตมาเป็นพยานว่าเราไม่อาย เพราะเราสามารถเล่าได้ โดยที่จะรู้เลยว่าเราไม่อายละ ดังนั้นประโยชน์ก็คือหนึ่งเราตัดสันตติสองก็คือ เพื่อให้เห็นว่าเราเริ่มจะภชโตแล้ว เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องเรื่องอะไรที่จะเอาเรื่องไม่ดีไปเล่าให้คนอื่นฟัง ลองถามตัวเองสิว่าเพื่ออะไร และถามว่าเพื่ออะไรที่อาตมาจะต้องมานั่งฟังเรื่องของพวกเราเป็นร้อยเป็นพัน แต่ว่าอาตมาบอกได้เลยว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอาตมา ไม่รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนกับกับเขาด้วย เขาจะมีปัญหายังไงก็ตามแต่อาตมาแค่รู้สึกว่าอาตมาคือคนนอก และก็ดูเขาแล้วก็ให้ ให้ ความช่วยเหลือแบบคนนอก จะไม่รู้สึกเครียดพอกลับไปบ้านน่ะอาตมา ไม่ได้รู้สึกทุกข์เลย แต่ในขณะที่เพื่อนอาตมาคือโยมเอ รับฟังแล้วก็ทุกข์กับเขาด้วย ทุกๆเรื่องของลูกค้าก็ตายสิแต่นั้นจึงทำให้อาตมาเลยบอกว่าถ้าเราไปยึดอะว่าจะต้องช่วยเขาให้ได้เนี่ย เราจะเข้าไปยึดแน่ๆนะดังนั้นจึงทำให้เวลาที่อาตมาฟังเรื่องของเราอะอาตมาไม่ได้อินนะ แต่แค่เห็นเหตุปัจจัยแล้วก็บอกได้ว่าเราควรถ้าอาตมาอินเนี่ยอาตมาจะต้อง รู้สึกเศร้าใจไปด้วยแล้วก็ทนไม่ไหวกับ เรื่องที่เข้ามาเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูว่า ข้อที่สอง ทุกข์เกิดจากอารมณ์ที่ไม่ดี เป็นอกุศลวิบากตรงนี้ต้องจัดการเรื่องกรรมและผลของกรรมก่อนเพราะว่า เวลาที่ทุกข์หรือความยินร้ายเกิดขึ้นเนี่ยเรา มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ดูเหตุปัจจัยจริงๆแล้วเนี่ยทุกข์เกิดจากอารมณ์ที่ไม่ดีนี่คือตัณหานะ เป็นอกุศลวิบากเกิดจากอกุศลกรรมในอดีตที่เราทำมาเองไม่มีใครทำ อารมณ์ที่ไม่ดีจึงไม่ใช่เหตุจริงๆบอกตัวเองเลยว่าถ้าเราไม่พูดอารมณ์นั้นคือเหตุแห่งทุกข์ ทุกๆอารมณ์ไม่ดีที่เข้ามาจะทำให้เราทุกข์แต่ถามว่าอารมณ์ที่ไม่ดีคืออะไร กุศลเอ่ออกุศลวิบากมาจากไหน อกุศลกรรมในอดีตใครทำ แล้วทำไมต้องทุกข์ ไม่ใช่เหตุจริง อาตมาจี้แล้วว่าข้อสองคือเหมือนตรงเนี้ยข้อสองก็คือไม่ใช่เหตุจริง ตัณหาไม่ใช่เหตุแห่งสุขตรงนี้เหมือนกันก็คืออารมณ์ที่ไม่ดีไม่ใช่เหตุแห่งทุกข์ เป็นอกุศลวิบากนะแล้วเหตุจริงๆอยู่ที่ไหนข้อสาม เหตุที่แท้จริงเกิดจากการที่เรายึดโลกธรรมฝ่ายดี ที่มันมีน้อยอยู่แล้วคือเป็นโทษดังนั้นเมื่อไม่ได้จึงผิดหวังจึงทุกข์จึงไม่ใช่อารมณ์นั้น เราจะเห็นว่าบางคนที่เขาได้รับสิ่งที่ไม่ดี บางคนเขาไม่ได้ทุกข์ เพราะว่าเขาไม่ได้ยึดคนที่ยึดจึงทุกข์ดังนั้นหาเหตุเทียมและเหตุแท้ให้เจอ ในแต่ละความยินดีและความยินร้ายและ ข้อสามตรงนี้แหละ เนี่ยอาตมาให้เราใส่ว่า ยึดในโลกธรรม หยาบกลางละเอียด ลาภยศสรรเสริญสุขหยาบกลางละเอียดในใน ตารางที่ให้เราใส่นะแต่ตรงนี้ทำความรู้ก่อน ดังนั้นถ้าจะทำความรู้เนี่ยอาตมาไม่ได้ใส่เนื้อความตรงนี้ให้เพราะมันยาว เราต้องมาเปิดแล้วก็ท่องเอาเองว่าสี่ข้อนี้เป็นสิ่งที่เราทำความรู้ แต่ตอนที่เราไปติ๊กเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราทำความรู้แล้ว แต่ทำความรู้แล้วอาตมาก็จะให้เราใส่ความรู้สึกว่า ทำความรู้ตามอาจารย์ หนึ่งรู้สึกเฉยๆสองรู้สึกดีสามรู้สึกดีมาก ถ้าโกหกตัวเอง เฉยๆอยู่แต่รู้สึกดีมากอันนี้ก็ไม่ถูกดังนั้นถ้าเราพิจารณาแบบนี้แล้วรู้สึกเฉยๆอยู่ก็ให้ติ๊กว่าเฉยๆเพราะมันเป็นเพียงสัญญานะ ถ้าเป็นศรัทธาก็ต้อง รู้สึกดีแล้วถ้าเป็นปัญญาคือ โสมนัสเลยนะเรื่องพวกนี้คือโสมนัสนะข้อสี่ โลกธรรมฝ่ายไม่ดีเป็นยังไง มีมากในสังสารวัฏจึงเป็นภัยใหญ่ของสัตว์ ดังนั้นให้บริกรรมว่าโดนแค่นี้ ยังน้อยไปในชาตินี้ ดังนั้นใครมาปรึกษาอาตมาเมื่อกี้อาตมาบอกว่า น้อยไปที่เล่าให้อาตมาฟังเราจะรู้สึกว่าลดทุกข์ไปเยอะเลยเพราะอะไรเอ่ยเราคิดว่าใหญ่ แต่ในสังสารวัฏใหญ่กว่านี้มาก ดังนั้นจึงทำให้การพิจารณาแบบนี้เป็นพิจารณาความเป็นจริงไม่ได้หลอกเลยนะนี่คือความเป็นจริง ดังนั้นอันนี้ก็คือส่วนของ วิธีการที่หกนะครับ จบวิธีการที่หกนะท่านหมวย
คนเนี้ยก็คือคนที่เป็นเป็นปุถุชนที่เป็นกัลยาณ
คนไหน
ถ้าเราเป็นคนที่เรายินดียินร้ายแล้วเราไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะมีวิธีพัฒนาให้เรารู้ว่ามันเป็น
ก็นี่ไง เนยยปฏิปทานี่จะเลื่อนจากตัวสีเนี้ยยินดียินร้ายไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้อาตมาพูดขนาดเนี้ย เราจะทำไหม พอทำปุ๊บเราจะเห็นแล้ว มันแค่ตามรู้อย่าไปตามปกปิด เขาเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริงว่าเราเป็นคนมีกิเลสครบคือปุถุชน แม้ว่าพระโสดาบันก็ยัง มีเกือบครบ ก็คือละ สังวิจิกิจฉาและตัว ทิฏฐิไปนะครับดังนั้นท่านก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกันในการยินดียินร้ายแต่นั้นจึงทำให้อาตมาเลยบอกว่า แค่เราเข้าใจตัวเราเองและเริ่มสังเกต เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามองตัวเองตรงไปตรงมาซื่อๆเนี่ยนะบัณฑิตจะได้อาหาร ตัณหาหรือผู้มีอิทธิพลจะเริ่มรู้สึกว่าอึดอัด ดังนั้นถ้าเราไม่ทำแสดงว่าเราแพ้ใคร เขาจะมีเหตุว่าไม่ว่าง ไม่รู้เรื่องตัวเล็กไปอะไรอีก สารพัดเลยนะอาตมาเลยบอกว่าให้เอาใหม่ว่ามีความรู้สึกว่า ไหนๆมาแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะต่อกันให้ติดเนี่ย หกวิธีการเนี้ยทำเถอะ แล้วยังไงยังไงเราเจอกันแน่นอนในเส้นทางของวิวัตตะ นะครับดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อ เรื่องตารางที่จะให้เราไปทำงาน แล้วก็คือจะมีตารางอัตตสัมมาปณิธิ ตาราง ชีวิตนะครับภชโตแล้วก็ยินดียินร้ายสี่อย่างนี้พรุ่งนี้น่าจะใช้เวลา ได้อยู่นะครับดังนั้น เรื่องสติปัฏฐานนะที่ค้างไว้เนี่ยตอนนี้สติปัฏฐาน ให้ไปดูที่ สุรินทร์ครั้งที่สิบ สอง อธิบายโดยละเอียด เหมือนกันเป๊ะเลยนะเพราะว่าที่สุรินทร์มีนะดังนั้นก็คือที่ใส่มาให้เผื่ออาตมาหมดมุก แล้วก็รู้สึกว่ามันไปเร็วมากเลยตอนนี้ไปช้าแสดงว่าพวกเราสนใจ แล้วก็เป็นส่วนที่เขาเรียกอะไรเอ่ยให้ความสำคัญอาตมารู้แล้วล่ะว่าสติปัฏฐานไม่น่าจะได้นะครับเพียงแต่ว่า เอามาใส่ในเล่มนี้เพื่อคนสนใจจะได้ครบ และพอเราไปดู YouTube เราจะมีตัวเนี้ยเป็นส่วนที่อ้างอิงอยู่นะครับ นั้นก็วันนี้เลยไปยี่สิบนาทีขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าจบวันนี้ก็จะดี มีนะถ้าเผื่อว่าใครจะเอาซอฟต์ไฟล์เกี่ยวกับเรื่องของ ตาราง เราเอาไปจัดทำรูปเล่นแบบแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าที่อาตมาไม่ทำให้เพราะว่า กลัวเราจะไม่ใช้ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเราพอที่จะพกไปได้ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยอาตมาให้ตั้งแต่ calendar เลยนะ calendar แต่ละเดือน แล้วก็ให้ to do list ในลักษณะไม่ได้ธรรมดาด้วยต้องจำแนกว่างานนั้นเนี่ยสำคัญเร่งด่วน สำคัญไม่เร่งด่วนไม่สำคัญเร่งด่วนและไม่สำคัญไม่เร่ง ใช่นะอาตมาติดมาว่าอาตมา เคยเป็นคฤหัสถ์ดังนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะใช้งานพวกเรา
ทำไมเราถึงต้องแยก ทั้ง หยาบกลางและละเอียด
เพราะว่าเราจะมองไม่เห็น เราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราเริ่มละคลายบ้างแล้วกับการยึดในลาภ เราละคลายบ้างแล้วกับการยึดในยศ คือถ้าเราโยนไปอย่างเดียวนะ ยึดในยศยึดในยศในยศเราเคยชินอยู่นั่งมันเหมือนกับว่าไม่ได้เห็นจริงๆใช่คือถ้าพิจารณาลึกลงไปนะตัณหาจะเหือดแห้งเลยแต่ได้แค่โยนว่าอ้าว ยึดในยศ ยึดสรรเสริญยึดคือสักแต่ว่าพูดจนไม่เข้าใจไปแล้ว แต่ตอนนี้อาตมาให้เราเข้าใจก่อน พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยพอเราสามารถแยกได้ขนาดหยาบกลางละเอียดบอกได้เลยว่าเราจะรู้จักตัณหาอย่างดีมากนี่เป็นอาหารของเขานะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันแบบละเอียดอทุพันธ์ ใส่ได้ ก็คืออ่าตัวนี้เป็นคำถามที่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอธิบายตารางให้ว่าถ้าบางครั้งเนี่ยเรามีสองอย่าง ก็คือทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะเราทั้งยศทั้งสุขพื้นที่ comfort zone ทางไหนก็ตามแต่แล้วก็มียศด้วยว่าไม่ควรทำเสียงดังแบบนี้ แล้วก็มีพื้นที่ comfort zone ทางหูด้วยยศมันก็เลยเกิดขึ้น สุข เป็นตัวส่งผ่านมาให้เราในลาภยศสรรเสริญ เพราะว่าสุขเนี่ยเป็นต้นตอของอายตนะที่กระทบ อายตนะภายในภายนอกกระทบแล้วก็แปลงมาเป็นบัญญัติด้วยวิถีจิตนึกออกไหมเอ่ยก็เลยเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญแบบมีปุคลาธิฐานให้เห็นแต่สุขเนี่ยเริ่มเป็นธรรมาธิฐาน มี ลักษณะปุคลาธิฐานบ้างเวลาที่เราเห็นเป็นนิมิตอนุพยัญชนะคืออารมณ์ที่ดีแต่ว่าเขาเริ่มมีสภาวะอยู่นะสุขนะ นั้นจึงทำให้ถ้าคนศึกษาจะรู้เลยว่าอิน กับการติดในสุขเพราะว่ามันเห็นละเอียด ยึดในตาเป็นต้นเนี่ยพระสูตรจะแสดงไว้แต่ว่าเราจะไม่เข้าใจเรื่องของตัวสุขที่เป็นโลกธรรมจริงๆดังนั้นอาตมาเลยบอกว่าให้จำแนกเถอะให้เชื่ออาตมาคืองานพวกนี้จะวัดได้เลยว่าเรามีวินัยหรือเรามีศรัทธาต่อ ต่อเส้นทางหรือศรัทธาต่ออาตมาแค่ไหน ต้องฝืนต้องฝืนทำนะแต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้เรียกร้องนะเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันเป็นส่วนที่เรา ต้องรู้เองว่านี่คือประโยชน์ของเรา คืออาตมา อ่าอย่างที่บอกว่า ไม่ต้องตอบแทนอะไร นอกจาก ทำตาม พัฒนาตัวเองก็คือแค่นี้พอแล้วถ้าใครถามว่าที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองใครเป็นอาจารย์ของเธอ นี่คือการตอบแทนที่ดีที่สุดเหมือนกับสมัยพุทธกาลที่พระพุทธองค์ชมว่าใครคืออาจารย์ของเธอ นั่นคือสิ่งที่เขาตอบแทนอาจารย์ดีที่สุดแล้วนะนั้นจึงทำให้ไม่ต้องไป โปรโมทหรือประชาสัมพันธ์อาจารย์ของเราให้เชื่ออาตมาให้หยุดเถอะ เอาแค่เรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงเหมือนเธอบ้าง ค่อยให้ นะอย่าไปแจกจ่ายอย่าไปอะไรเชื่ออาตมานะอ่ะอนุโมทนากับพวกเราพรุ่งนี้มาจบกันตารางโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะสาธุ